ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับ จากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคน ก็ใครที่ดูหน้าปกคลิปก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าวันนี้ผมจะมาอัพ ดาวของลูกรักของผมนะครับ ให้ขึ้น 7 ดาวนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็ใครที่กดแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ก็ก่อนที่จะมาอัดคลิปนี้นะครับ ก็ คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับ ทุกคนก็ไปคอมเอ้ยไม่ใช่ไปคอมเมนต์ดิไปโพสต์ในซุมซนแล้วนะว่า วันนี้จะบิดไม่ลงคลิปนะครับ ก็จะมาแจ้งนะครับว่า ผมอาจจะไม่ลงคลิปทุกวันแล้วนะครับ ทุกคนไม่อาจจะไม่ลงคลิปทุกวันเอ้ยไม่ใช่ว่าอาจจะไม่ลงคลิปทุกวันนะ แต่จะไม่ลงคลิป One Punch Man ทุกวันแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็กำลังหาเกมนะครับมา ลงในช่องนะครับ เพื่อให้มันมีหลาก อะไรที่หลากหลายขึ้นนะครับ เพราะว่า แค่มีแค่ One Punch Man นะทุกคนก็คอนเทนต์ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เพราะว่าผมต้องลงคลิปทุกวันไงแล้วก็ <laughs> มันไม่มีอะไรแล้วนะ มันไม่มีอะไรจะให้ทำอ่ะ ก็อาจจะ One Punch Man ก็อาจจะ ลงสัปดาห์ละ 4 คลิปนะ เพราะว่าสัปดาห์หนึ่งมันมี 7 วันใช่ป่ะผมลงทุกวันเลยนะ สัปดาห์หนึ่งมี 7 วัน ผมอาจจะลง4 วันนะสำหรับ One Punch Man นะ แล้วก็อาจจะลงเกมอื่นปะปนไปบ้างนะครับ ทุกคนก็ฝากทุกคนช่วยกดติดตาม เกมอื่นด้วยนะครับ ส่วนใครมีเกมอะไรแนะนำก็สามารถแนะนำใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับ ทุกคนเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรดีนะ ก็ อาจจะเล่น RV หรือเปล่าหรือเกมอื่นๆนะ สามารถคอมเมนต์บอกได้ในใต้ล่างคลิปนี้นะครับนอกเรื่องกันมาเยอะแล้วนะ ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับ ลูกรักผมนะครับ ก็เป็นฟูบุกินะครับเป็นตัวผู้หญิงที่ผมชอบมากๆนะสำหรับฟูบุกินะครับตอนนี้มันมี costume นะที่เติม 35 บาทนะครับทุกคนตอนนี้ ฟูบุกิผมก็ ทะลวงไปถึงที่กรอบทองนะครับ4ขีดนะ ก็เลเวล 91 นะครับ พลังอยู่ที่ 1,755,988 นะครับทุกคน skill อยู่เอ้ย limit อยู่ที่ 17 นะครับเลเวล skill อยู่ที่ 94 นะครับ ปลดอันนี้นะปลดขีดก็จะ 7 ดาวนะ เพราะว่าผมจะอัดเศษเข้าไปนะทุกคนปลุกตื่นก็ 3 ดาวม่วงนะครับ ทุกคนก็รอขึ้น 7 ดาวแล้วก็ถ้าได้มาก็อัดไปนะให้ขึ้น 4 ดาวม่วงให้ขึ้น 5 ดาวม่วงเลยนะทุกคน ประวัติก็ปลดหมดนะ ยกเว้นบริจาคชิ้นส่วนนะ ส่วนทักษะก็ใส่เป็น ต้านคีนะ เอ้ยไม่ใช่ต้านคีต้าน ต้าน ulti นะอันนี้เขาแปลผิดนะคือ damage ulti นะจริงๆต้าน ulti นะครับ 15% นะแล้วก็ตรงนี้ก็แผ่นแทงทะลุนะเวล5นะครับแล้วก็ต้าน ulti นะครับเวล5นะครับก็อัพไปบ้างนะก็ไม่ค่อยได้อัพนะครับเพราะว่ามันมีตัวที่ดีกว่าให้อัพนะก็มีตัวที่ดีกว่าให้อัพนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับฟูบุกินะแล้วก็มีไอเทมเฉพาะ4ดาวนะครับอัพ5ดาวได้ปะ ไม่ได้นะครับแล้วก็ตาเฉพาะก็3ดาวนะครับอัพ4ดาวได้แต่การ์ดดาวไม่พอนะอุปกรณ์ก็ใส่ เท่าที่ใส่ได้นะ <laughs> ก็คือมีอะไรก็ใส่ไปนะอันนี้มีโจมตีเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ไม่มีนะก็ใส่ไปเลยนะส่วนการ์ด buff นะครับการ์ด buff ฮีโร่นะ ก็มีโจมตีนะครับมีโจมตี ออฟหลักเป็นโจมตีนะครับออฟรองเป็นโจมตีแล้วก็โบนัส speed ป้องกัน2แถวแล้วก็พลัง HP นะครับ ส่วนการ์ด buff พลังนะครับ HP 3แถวโจมตี2แถวนะแล้วก็ หลักเป็นไอ้นี่นะเป็น HP นะครับผม ส่วนมาตาระดับ B นะครับตาระดับ B ก็ ออฟหลัก HP นะครับแล้วก็ออฟรองมี HP เพิ่ม damage โบนัสแล้วก็เฮ้ยเพิ่ม damage โบนัส3แถวเลยเหรออะไรวะน่ะ <laughs> อะไรวะน่ะมันมีผลกับฟูบุกิปะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะนี่ใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะทุกคน ก็มาทุกคนก็ตอนนี้มีกี่เศษ สำหรับฟูบุกินะ ตอนนี้ก็มี10เศษนะก็อัดไปก่อนเลย อัพไปอีก1นะครับแล้วก็อีก6เศษก็ขาดอีก36เศษนะทุกคน อีก36เศษ ปึ๊บ ไปไหนเนี่ยนี่36เศษนะ ฟืบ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  นี่ฮีโร่ใช่ปะฮีโร่ฮีโร่แหละฟูบุกิจะเป็นปีศาจได้ไงล่ะเฮ้ย ก็มาอัดเศษกันเลยนะนี่ฟูบุกิลูกรักลูกรักของปี้ ก็เอ้า เอ้ยขาด34นี่วะโอ้โห อะไรวะ Easy Gaming มี6เศษมันก็ต้องขาด34เศษเดี๋ยวโอ้โหตกเลขอีกละ ก็มาทุกคน มานับ ถอยหลังกันนะครับให้ขึ้น7ดาวกันนะครับ ฟูบุกิของพี่ จะขึ้น7ดาวในอีก3 2 1กดไปเลยพลังขึ้นมาอีก 40,000 นะครับก็ฟูบุกิผมก็7ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อัตราลด damage เพิ่มขึ้น 5% เลยนะครับทุกคนนั่นแหละก็ดาวเต็มเป็นที่เรียบร้อย ก็พลังขึ้นมา1,800,000เลยนะโอ้โหเต็มคาราเบลตอนนี้พลังรวมของผมก็อยู่ที่12ล้านนะ <laughs> เลเวล94แล้วอ่ะ <laughs> ก็ไอ้นี่นะถ้าพลังมันขึ้นได้เพิ่มอีกแหละ แต่ นี่ผมจัดเป็นไอ้นี่ไว้นะ นี่จัดตามนี้เลยนะทุกคนผมจัดไว้เลยนะ ไม่รู้ว่าใส่อะไรใส่อะไรก็ใส่ไปเลยนะ ตรงนี้ก็ใครที่รู้ก็สามารถเอามาแนะนำผมได้นะครับทุกคน มาเราจะไปลองฟุบุกิในไหนดี ในไอ้นี่ละกัน เพราะว่า ใน ไอ้นี่น่าจะลานประลองน่าจะสู้ใครไม่ได้ปะทีมก็ขอจัดทีมก่อนนะครับทุกคน ก็จะเป็นโซนิกแทนปูบอมไป แล้วก็ ตัวนี้แทนตัวนี้ แบบนี้ละกัน ใส่เป็นแบบนี้ละกันมีตัวอะไรอีก ผีเสื้อ XD ผีเสื้อ XD น่าจะแทน ตัวนี้ จะมาแทนตัวนี้ โอเค แบบนี้นะทุกคน ก็ combo นะ <laughs> ใส่เป็นไอ้นี่ละกันโกเกสึละกันนะ เพราะว่ามันมี damage ด้วยนะ เดี๋ยว damage จะไม่พอ มาดูตรงนี้นะครับ ผมก็อยู่อันดับที่ 11 นะ ถ้าเปิด เอ้ย ถ้า อันนี้โยก จริงๆก็น่าจะอยู่ น่าจะถึง 1,400,000อยู่แหละ น่าจะถึงอยู่แหละ หาก่อนนะหาใครดี พวกต้นเซิร์ฟก็น่าจะสู้เขาไม่ได้นะ คนกระสอบทรายโตมัน โอ้ย มีหมาเฝ้าบ้านแมนด้วยนะ มีแท้งท็อปมาสเตอร์ด้วย เกลือสุดขีดมาทุกคน ขอลองกับคนนี้นะครับ ขออนุญาตนะ ปึ๊บ เฮ้ย เขาไม่มีคอม้านี่หว่า โอ้โห ที่หายแล้ว เขาเป็นคอเกียโลเกียโลนะครับ ก็เป็นโซนิกฝั่งผมนะครับ ได้เปิดก่อนนะครับ ฝั่งสี่เงาใส่หมาเฝ้าบ้านแมนไปจังหวะนี้ ฟึ่ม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 900,000นะครับ ติดไม่ย่อท้อไปแล้วนะ แล้วก็ไล่โจมตีนะครับ จู่โจมบ้าข้างไปจังหวะนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ5,800,000นะครับ แล้วก็ฟูบุกิเอ้ยฟูบุกิดิพายุนรกไปจังหวะนี้ฟึ่ม1,600,000นะครับ โคตรเบาหรือเปล่า <laughs> แล้วก็จู่โจมบ้าข้างใส่กาโลไปจังหวะนี้เป็นอะไรนะ อะไรที่ไล่โจมตีนะกลยุทธ์กลยุทธ์แล้วก็ ตัวอะไรกุยสึกุยสึนะแล้วก็ฝั่งสีเงาจากโซนิกไปจังหวะนี้ใส่ อีกแล้ว <laughs> ฮัลโหลแล้วก็ฝั่งสีเงาของฝั่งเขานะครับ ใส่ ผีเสื้อ XD นะ แล้วก็คิวบิกพังทลายนะครับ จากเกโลเกโลนะครับ ulti มา 3,477 นะ เพราะว่าเป็นการไล่โจมตีนะครับ แล้วก็ฝั่งสีเงาจากฝั่งเขานะครับ อันนี้คือของจริงแล้วนะ อุ้ย2,300,000เลยนะ โคตรแรง แล้วก็ลูกน้องแทงท็อปไล่โจมตีนะ แล้วก็โดนพิษไปโดนพิษไป แล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมไปจังหวะนี้อาฟิม960,000 damage นะครับ ฟูบุกิได้เปิดอีกหรือไม่ได้เปิดนะครับ พายุข้างจะปิดงานเลยหรือไม่ปุ๊บ200,000 damage นะครับ ติดพิษตายไปเลยนะ โอ้โห ตึงๆ ยังไงก็เป็นราชาทะเลลึกแบกเหมือนเดิมนะ damage 78% เลยนะ <laughs> ตัวเดียวฮัลโหล ก็ขอลองกับไอ้นี่ขอ top หน่อยนะไซตัม ไซอะไรนะไซตามุ ตามิตามะอะไรวะนะ <laughs> อุ้ยเขามีคออัศวินด้วยนะมาอุ้ยแต่โซนิกเขา5ดาวนะทุกคนเห็นอยู่นะตะกี้เหมือนโซนิกเขา5ดาวนะ buff ความเร็วหรือเปล่าฟึบ โซนิก5ดาวป่ะโซนิก5ดาวนะครับแล้วก็ฝั่งสี่เงาใส่ฟุบุกิผมอีกละ3,600,000นะโคตรจะแรงแล้วก็จู่โจมบ้าคลั่งไปจังหวะนี้บึ้ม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 ใส่ผีเสื้อ XD นะครับ9ล้านฮัลโหลแรงเกินไปเปล่าแล้วก็ฝั่งสีเงาอีกรอบนะครับใส่ผีเสื้อ XD แล้วโหตัวรับตีนสั้นยอดเลยนะน่ะแล้วก็อะตอมิกไล่โจมตีนะแล้วก็จู่โจมบ้าคลั่งจากฝั่งผมนะครับไล่โจมตีไปจากกลยุทธ์นะครับกลยุทธ์กลยุทธ์กลยุทธ์ แล้วก็หมัดโกเคสึไปจังหวะนี้ไม่เข้าเลยนะครับแต่ก็ดูดเลือดมาเพื่ออะไรแล้วก็ฝั่งสีเงาไปจังหวะนี้1,200,000นะครับใส่อัศวินจักรกลนะแล้วก็ จู่โจมบ้าคลั่งปะเฮ้ย นั่นแหละน่าจะซื้อแบบนี้นะแล้วก็ฝั่งสี่เงาจากโซนิกฝั่งเขาใส่อีกแล้วอ่ะโอ้โหเต็มเต็มเลยเต็มคาราเบลไอ้นี่เลยแล้วก็อะตอมิกฝั่งเขาปาดมา1,200,000 damage นะครับติด อะไรนะบทขยี้ไป4ตัวนะแล้วก็ตายไป1ตัวแล้วก็คิงเอนจินมาจังหวะนี้5,200,000นะครับแล้วก็ไอ้นี่ละ เขาเรียกอะไรบล็อกลูกไฟไป2นะแล้วก็ฝั่งสี่เงาไปจังหวะนี้ไล่โจมตีไหมไม่ไล่นะครับแล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมไปจังหวะนี้ฟึ่มฟิมไปจังหวะนี้ไล่โจมตีไหม โอ้ดวงทำด้วยอะไรแล้วก็พายุนรกไปจังหวะนี้วืมวืมวืมโอ้โหไม่เข้าเลยเอ้ยเข้า900,000 damage แล้วก็ไล่โจมตีไปนะครับจู่โจมบ้าคลั่งไปฟึมฟิมฟมฟัมฟิม7ล้านนะครับไม่ตายนะแล้วก็พายุนรกอ่ะปึ้มบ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 ึ้ม830,000 ดา เป่าจังวะ <laughs> แล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมจากฝั่งเขานะครับอุ้ย3,200,000อะไรวะนะ แรงจังเลยแล้วก็โดนพิษไปโดนพิษไปนะโดนพิษไปโดนพิษไปโดนพิษไปแล้วก็สนามพลังจากฝั่งเขานะครับเขาเฮ้ยไม่มีไล่โจมตีหรอแล้วก็สนามพลังไปแล้วก็ โจมตีธรรมดาไปนะสำหรับราชาทะเลลึกนะเพราะว่าไม่มีไอ้นี่ ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> ไม่มีลูกไฟฝั่งสีเงาจากฝั่งเขานะครับใส่ฟูบุกินอนเทงเต้งยังไม่นอน3,500,000แล้วก็จู่โจมบ้าคลั่งจากฝั่งผมไปจังหวะนี้ปึ้มไม่เข้านะครับเพราะว่าเป็นการไล่โจมตีจากกลยุทธ์นะแล้วก็ฝั่งสีเงาไปจังหวะนี้1,145,858 damage แล้วก็ฝั่งสีเงาจากฝั่งเขา ulti มาไม่เข้านะครับโอ้โหเม็ดเกมโคตรเยอะเลยนะสำหรับราชาทะเลลึกของทั้งสองฝั่งเลยนะแล้วก็อันตอมิกปาดมาจังหวะนี้แล้วก็จู่โจมบ้าคลั่งได้ไล่โจมตีมาจังหวะนี้โอ้โห9,800,000 damage โคตรจะแรงแล้วก็ฝั่งสีเงาใส่ไอ้นี่อีกหรือเปล่าเรียบร้อยนะครับใส่ราชาทะเลลึกผมอีกแล้วนะแล้วก็คิงเอนจินมาจังหวะนี้ปึ้ม520,000 damage โอ้โหฟูบุกินอนเทงเต้งกันเลยทีเดียวแล้วก็เป็นไอ้นี่กลยุทธ์เอ้ยไม่ใช่กลยุทธ์เขาเรียกอะไรวะ rune ระบบ rune นะก็มีการไล่โจมตีนะครับเพราะว่าผมใส่ฝั่งปีศาจไปนะครับแล้วก็ไล่โจมตีไปแล้วก็ฝั่งสีเงาจากฝั่งผมนะครับอันนี้เป็น turn จริงแล้วนะ2,400,000 damage แต่ก็ยังไม่ตายแล้วก็จู่โจมบ้าคลั่งขอเน้นๆเต็มคาราเบล ulti ไป8,500,000 damage นะครับจังหวะนี้แล้วก็เขาทีมเขาติดพิษไปแล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมไปจังหวะนี้อะฟุ่มอะฟิม520,000 damage นะครับแล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมจากฝั่งเขามาส่วนคืนกลับมานะครับจังหวะนี้เอาฟุ่มอะฟิมอะไรวะน่ะทำไมของเขาแรงจังเลย2,500,000นะแล้วก็ติดพิษไปติดพิษไปของเขาไม่มีลูกไฟ ตีมาแล้วก็ได้ตีธรรมดานะแล้วก็จู่โจมบ้าคลั่งไปจังหวะนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ4,600,000เอ้ย4,600,000 damage เพราะว่าโดนลด damage ไปจาก ม้านะครับอัศวินจักรกลนะแล้วก็ติดพิษไปติดพิษไปแล้วก็ฝั่งสีเงาจากฝั่งเขามาอีกแล้วนะครับจังหวะนี้ฟึมฟึมฟึมอย่าไล่โจมตีเลยนะครับขอร้องติดเต็มเต็มอย่า ไม่ นั่นแหละใส่โกเกสึไปจังหวะนี้8,500,000 damage นะแล้วก็ฝั่งสีเงาใส่ โกเกสึเหมือนกันนะครับ2,300,000 damage นะโอ้โหภาคแทบตายแล้วก็ ฝั่งสีเงาจากฝั่งเราไปเหมือนกันนะครับเอาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาปิ๊บปิ๊บตายเอ้ยไม่ตายนะครับแล้วก็ติดพิษตายโอเคแล้วก็มาเหล็กจู่โจมไปจังหวะนี้เอาฟึมเอาฟิม570,000 damage นะครับโอ้ไม่ไล่โจมตีซะด้วยแล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมจากฝั่งเขา ulti คืนกลับมา650,000 damage นะแล้วก็ จู่โจมบ้าคลั่งมาจังหวะนี้จะตายเลยหรือไม่ตายยังไม่ตายอย่าติดพิษตายอย่าแล้วก็จู่โจมบ้าคลั่งจากฝั่งผมส่วนคืนกลับไป6 ล้านนะครับ6 ล้าน damage แล้วก็โกเคสึฮิว หมัดโกเคสึบึ้มบึ้มบึ้ม380,000 damage ไล่โจมตีโอเคขอโจมตีเน้นๆโอ้โหทำไมไม่โดนราชาทะเลลึกวะน่าโจมตีไปแล้วก็ ราชวินจักรกลเขาตายนอนเทคเต็งอุ้ยแล้วก็ราชาทะเลลึกผมตายไปแล้วนะแล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมจากฝั่งผม ulti ไปปึ๊บปึ๊บ480,000 damage โอ้โหไม่น่ารอดนะครับจังหวะนี้จู่โจมบ้าคลั่งแล้วก็ขึ้นไอ้นี่ละหมดประหยัดพลังงานมาจังหวะนี้4,400,000 damage แล้วก็หมัดโกเคสึ ulti ไปเพื่อฮิวให้กับตัวเองจังหวะนี้1 ล้านเอ้ย1 ล้านหรือเปล่าหรือ100,000ดูไม่ทันนะครับหรือเราดูไม่ทันเดี๋ยวพูดผิดนะแล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมไปจังหวะนี้830,000 damage นะแล้วก็ติดพิษติดพิษแล้วก็จู่โจมบ้าคลั่งมาอีกแล้วจังหวะนี้น่าจะนอนเท้งเต้งหลับฝันดีครับน้องโอ้โหเรียบร้อยนะครับแล้วก็จู่โจมบ้าคลั่งไปจังหวะนี้โอ้ยลบลีกลบลีกโคตรเท่ลบลีกลบลีกแล้วก็ ม้าเหล็กจู่โจมนะครับอะปึ๊บอะปึ๊บ6 ล้านเอ้ย640,000 damage อย่าเพิ่งตายขอ turn หน้าได้ไหมลบลีกลบลีกขอ turn หน้าโอเค turn หน้านะครับ turn หน้าค่อยตายเอ้ยอย่าโอ้โหเรียบร้อยจู่โจมมาข้างมาจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยปาโถเอ้ย6 turn ทำไมไม่7 turn เหมือนเมื่อคืนอ่ะ7-0ฮัลโหลไอ้เหี้ยจะร้อง7-0อะไรวะหน้า อะไรวะหน้า โดนเต็มคาราเบลเลยเมื่อคืน7-0 โอ้โหแฟนแมนยูยังผมนี่ถึงกับร้องเลยถึงกับร้องเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับยังไงก็ ฟุบุกินะครับก็มันไม่ได้ติด meta นะมันตก meta ไปแล้วแหละสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไอ้นี่นะนานๆมาแล้วนะครับแต่สำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆก็สามารถเล่นได้เหมือนเดิมนะครับทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับใครที่มีอะไร สอบถามนะคอมเมนต์พูดคุยใต้ล่างคลิปได้เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายครับอย่าลืมพูด